สวัสดีค่ะลุงมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ลุงมาแล้วนะคะ ลุงป้ามาแล้วนู่น รถมาแล้วนะคะ ลุงมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้านะคะนู่น มาแล้วนะคะ เอฟ ซี ลุงมาแล้วนะคะ ลุงอยู่ตรงนี้เอาเต๋อลง อ้าวมาแล้วนะคะ เต๋อมาแล้ว คิดว่าไปค้างคืนมาเหรอ
ฮะ
คิดว่าไปค้างคืน
ไม่ครับ
อ๋อ
ไปกลับ
อ๋อไปกลับ
เพิ่งมาถึงนี่ครับ
อืม มาแล้วนะคะ ลุงป้าก็มาแล้วนะคะ เอฟ ซี เต๋อก็มาแล้วนะคะนี่ มาถึงเรียบร้อยแล้วจ้า มีใครกลับมั่งเต๋อ
เอ่อ สามสี่คนครับ
เหรอ ลุงเอารถเข้าไปเก็บแล้วนะคะนั่น ด้วยเหรอ ชิดด้วยนะคะ เอฟ ซี โอ้ไปหลายคนเหรอนี่ มีใครด้วย มีชิดปักแปรด้วยนะคะ ลงรถเมื่อกี้นะคะ มีใครด้วยนี่ โอ้คุณลุง คุณลุงขนของลงจากรถนะคะ เอฟ ซี นี่ ได้ของเยอะเลยนะคะ โอ้ได้หน่อไม้มานะคะ
เขาเจ้าเอามาใหม่แล้วเขาจะถึงมาหอพี่
ลุงมาแล้วนะคะเอฟ ซี คุณลุงคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยบุญบุญเดือไอไอพระนาพน้องคือ
โอ้ได้หน่อไม้เยอะเลย
ไปพิมือเนาะ เดี๋ยว
ลุงได้หน่อไม้เยอะ
ก็หอพี่ตัวมัน
มาหน่อไม้มาหลายคักแท้
มันว่าใบตอง
โอ้ หน่อไม้มาทั้งสวนเลยพี่น้อง หน่อไม้เยอะจังเลย โอ้มา เมาหน่อไม้มาหลายได้เฮ็ดพร้อมบ่ชิด
จับ
อหย่างอ่ะ
จับบ่ฮู้
อืม ลุงมาแล้วนะคะ ฟาดหน่อไม้งามคัก ถ้าเจ้าไปหาอยู่ใส่งามคักเถอะ โอ้สาวนี่ก็กินข้าว สาวน้อยกินข้าวกับอะไร
เก็บเก็บ
ลุงมาถึงแล้ว
พอลงตึงเลย
หน่อไม้หลาย เห็นแต่เบิ่งคลิปเพิ่นไปเหมาหน่อไม้มา น้ำตาไหลว่าสั่นเมาสว่างนั่นนะให้น้องเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ทำอะไร
จะไปแล้วค่ะ
อ๋อเอาเขาไปให้น้องแล้วเหรอนี่
อืมเดี๋ยว
อันนี้เหรอเมนูน้องนี่เหรอเมนูน้องวันนี้เอาหมูทอดไม่ได้เอาเหรอ
เขาไม่ได้สั่งค่ะ
อ๋อเขาสั่งอันนี้โอ้สั่งพิเศษกะเพราหมูสับไข่ดาวมีหมูทอดมีแคบหมูมีหมูทอดมีแคบหมูเด้อ
มันไม่ได้พิเศษหรอก
เอฟ ซี นี่
ก็จะบ่ได้ปิดเด้
อ้าวอ้าวตรงนี้ทำไมไม่ปิดล่ะคะเสียเส้น
เพิ่นเฮ็ดหลอกซื่อๆว่าปิดประตู
บ้านเสียเส้นนะคะนี่โอ้บ้านเสียเส้นเฮ็ดแบบนี้
คนน่ารักเลย
เสียเส้นขนมจีนอ่ะสิทุ่งลอยบอกหืมบ้านเสียเส้นทำประตูไม่เหมือนใครเลยนะคะนี่ทำแปลกๆข้างในก็มีข้างนอกก็มีหมายความว่าไงเนี่ย
เอียง
อันนั้นมันเป็นมาร
อันนั้นน่ะประตูบ้านเจ้าทำไมมีสองชั้นน่ะ
ม่านม่านม่าน
อ๋อนี่ม่านเหรอ
ประตูสองชั้นเนาะ
โอ้ยงานเขาหรูแห้งเนาะมีประตูสองชั้นพี่น้องเอ้ยบางแน่
นี่อันนั้นก็ปิดตัวนี้
ข้างนอกมันจะเป็นประตูข้างในเป็นม่านรูด
ฮะ แล้วถ้ามันตรงนี้เหลือไว้ทำไมนี่ฮัลโหลจ้าเอ๋นี่ตรงนี้โอ้ยติ๊งต่องติ๊งต่องกันวันนี้เฮ็ดจังไดเนาะวันที่นี้ประตูเขาวันนี้มันเลื่อนได้วันนี้ประตูบางนี้คือเอาอย่างมาใส่นอกวันที่นี้ข่อย
เจ้าจะสอนให้เขาไป
แล้วก็อยากสอนเนาะเจ้าของเสียเส้นเนาะ
คอยดูตอนจบ
โอ้ยพี่น้องเลย
ข่อยท่านได้แล้วอยู่สอน
บ้านหรูขนาดเนาะมีประตูสองชั้นกลัวใครก็ไปขโมยของเนาะนี่เนาะ
มันมีร้อยแปดวิธี
ฮะ
ก็ย้อนย่านเจ้าหั่นละเลยมาสี่ถุงลอยสามถุงลอยอยู่หั่นน่ะสามถุงลอยสี่ถุงลอยอยู่หั่นน่ะ
บ่ สี่ถุงร้อยอะไรเนาะ
สามถุงลอยสี่ถุงลอยอยู่หั่นน่ะ
มันมีสี่ร้อยเขา
โอ้
ปกติเห็นประตูปิดไว้ตัวสองสั้นน่ะ
ย บอกเลย
สองสั้นจะต้องสิมาลอยของข่อยอยู่
สองสั้นอะไรให้แต่ลอยง่ายระวังอย่าเผลอเด้อห้ามเผลอเด้อ
อันนี้ร้านผ้าเพิ่นปิดหรอบ่ปิดเอ่อกิจการหรอบ่เหรอเจ๊งหรอบ่เหรอ
เจ๊งแล้วก็เจอสาวทุ่งลอยที่ทุ่งลอยแล้ว
อันนี้ก็แจ้งไปรอบก่อนบ่อันนี้ก็สิแจ้งรอบสองบ่นี่ปาดพี่น้องแน่งานเพิ่นยังสิรู้คักแท้
มันจะปิดที่ละล้านได้ล้านปิด
ประตู ประตูมีสองชั้น
ปิดปิดปิดไปเลย
สิไล่ปิดไปเรื่อยเลยบัด
เดี๋ยว โอ้ยเนาะ
หุ่นสุดท้ายคือผู้ล้านหุ่น
เดี๋ยวได้ยายสิไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่ร้านนั่นบ่เปิดจังเทื่อวันวันปิดได้หั่นน่ะร้านถ่ายรูปอะนะบ่เปิดจังเทื่อนะ
พูดไหม พูดล้านหุ่นไหมล้านสุดท้ายหุ่นไหมข้างหน้าไหม
โอ้ร้านกาแฟบ่ติ
ยายสิเข้าไปเบิ่งประตูสองชั้นเด้อพี่น้องงานเพิ่นคือหรูคักแท้หนึ่งนี่นี่พี่น้องนี่ประตูหนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่ยังกินแรงมื้อแรงนี่
เนี่ย
นี่นะที่รับใจมา
จ้าเอ๋เพิ่นว่านี่อันนี้บอกเอาไว้จ้าเอ๋บอก
อืม
บัดนี้ก็ปิดเข้ามาบอกโอ้ แล้วอันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังบัดนี้ จงทางไว้ไปซ้ายบัดนี้นี่ประตูบัดนี้ อันนี้ประตูพี่น้อง
มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ
ยานะเนี่ยยานะนี่นี่จนหัวขมำเลยนะเนี่ย
จนหัวขมำ
ตรงนี้นะโอ้โห ผู้ใดกับเขาได้เฮ็ดประตูสิเนาะผู้ใดผ้าเฮ็ดวะ
มันบ่ทันได้แล
งานห้รูสองชั้นพี่น้องเอ้ยประตูหรูสองชั้น
ว
ปาติโท
คนเข้าไม่ได้เข้าได้แต่งู
ฮะ คนเข้าบ่ได้เข้าได้แต่งูปาติโทเข้าทางใดเนาะบัดนี้ทั้งข้างๆเด้บัดที่นี่เฮ็ดจังใดบัดนี้แต้มแปะบ่
ข้างๆเขาได้อีก
ฮะ งานเพิ่นคือเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเพิ่นจ้องไว้เฮ็ดหยังทางนี้ อันนี้เพิ่นก็จ้องไว้พี่น้อง
แล้ว
ฮะ แล้วเอาเครื่องมือมาไว้อย่างนี้ข่อยก็ไปล่วงเอาได้คือเก่าแล้วนี่ประตูบ่มีนี่แม่อันนี้ก็บ่มีประตูเด้อพี่น้องอันนี้ก็ฮู้จงโปงอยู่ ไป สิเฮ็ดเฮือนหยังรู้แท้ สองสั่นสามสั่นจะได้เงินบ่
ลุงเราแนมจะเหรอ
ฮะ
ลุงเราแนมจะเหรอ
สองสั่นสามสั่นเด้อพี่น้องเอ้ยปาทิโท อืมงั้นสิปากแปะ
ถ้าไปไอ้ โอ้
ประตูหรูกว่าหมู่สองสั่นสามสั่นน่ะนะ
ยกัน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ฮะ
ไอ้คิด กับลูกเอาว่าเอาลงไปลงมาแล้ว
เฮ็ดอีหยังจะสิเป็นจังซี่เนาะ
เอาคือทางว่าเมื่อเราเจ้าไปโค้งไปทางไหนอีกเนี่ย
ข้อยก็ไปอยู่ลานปู่กับลุงจิมนี่แหละ ไปขอพรให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นเอาเงินมาคืนแม่ เอฟ ซี สามแสน ยืมไปหลายปีแล้วเป็นสิบปีเศร้าปีแล้ว บอกคืนจักเทื่อเพิ่นเลยให้ขอปู่ให้ คันขอได้เพิ่นจะให้ล่ำเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลุงจิมจะพาไปเที่ยวนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวยายจะล้างท้องรอ